อ่าการแข่งขันวิ่ง Jungle Run ได้มาถึงแล้ว ฉันเดิมพันได้เลยว่าพอลลี่จะชนะเป็นครั้งที่สามติดต่อกันและได้รับรางวัล ฉันไม่แน่ใจนะบ๊อบ เธอไม่ได้ฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ลูกพี่ลูกน้องของเธอมาหาและพวกเขาก็เล่นจนดึก เธอไม่ได้นอนอย่างเพียงพอ ไม่ดีเลย การนอนไม่ตรงเวลาส่งผลต่อสุขภาพของเธอ เดี๋ยวก่อน ฉันมีวิธีทำให้พอลลี่เห็นว่าการนอนสำคัญแค่ไหน สวัสดีพอลลี่ การแข่งขันวิ่ง Jungle Run ใกล้เข้ามาแล้ว และจอนนี่บอกว่าเธอไม่ได้นอนตรงเวลา และเหนื่อยเกินกว่าที่จะฝึกซ้อมได้
ใช่ ฉันไม่ค่อยได้นอน แต่นั่นจะไม่ส่งผลกระทบอะไรเลย ฉันจะยังคงชนะ
เหรอ แต่จอนนี่ไม่คิดอย่างนั้น อันที่จริงเขาได้เดิมพันว่าเขาสามารถเอาชนะเธอได้
โอ้ จริงเหรอ ได้เลย บอกเขาว่าฉันยอมรับการท้าทายนี้
ฉันรู้ว่าเธอจะพูดอย่างนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่เราทำเส้นทางให้เหมือนกับ Jungle Run อาจเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงชนะก็ได้
เย้ บาย
Yes. Yes.
ว้าว ยินดีด้วย จอนนี่ เธอเก่งจริงๆ
ไม่หรอกพอลลี่ ฉันไม่ได้เร็วเลย แค่เธอช้าเท่านั้นเอง
ถูกของเธอจอนนี่ ฉันเหนื่อยมาก
นั่นเป็นเพราะเธอพักผ่อนไม่เพียงพอและไม่เป็นเวลาพอลลี่ การอดนอนทำให้เธอเหนื่อยและเชื่องช้า
เธอพูดถูกบ๊อบ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ตัวว่าฉันผิด ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการนอนหลับเป็นสิ่งสำคัญต่อความกระตือรือร้น พลังงานและอารมณ์ ฉันควรไปพักผ่อนและเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน
นั่นมันเจ๋งมาก เธอต้องชนะแน่พอลลี่
โอ้ ฉันตื่นเต้นมาก ฉันหวังว่าพอลลี่จะได้รับถ้วยรางวัล ฮะ
ไฮ
ไฮ
เย
เย้
้
เราภูมิใจในตัวเธอมากพอลลี่ เธอทำได้
ทั้งหมดเป็นเพราะเธอนะบ๊อบ ขอบคุณที่ทำให้ฉันเข้าใจการพักผ่อนสำคัญต่อพวกเราทุกคน
ถูกแล้วเด็กๆ การนอนให้ตรงเวลาจะทำให้เราแข็งแรงและสดชื่น จำไว้นะ ทุกๆอย่างจะเป็นจริงได้หลังจากเราพักผ่อนอย่างเต็มที่ มัชเมลโล่เหลือห้าอัน เธอได้คนละอัน
ฉันกินอีกไม่ได้แล้วบ๊อบ มันติดอยู่ที่ฟันของฉัน
ฉันกินในส่วนของพอลลี่ได้นะ อา อู อา แฮ แฮ
อะฮิ
เธอจะกลายร่างเป็นเหมือนมัชเมลโล่แล้วนะแจ็ค เธอกินมากเกินไปแล้ว ไม่เป็นไร ถ้าเธอแปรงฟันก่อนนอน ฮ่า
อ้ายอ้า ฉันง่วงนอนจังเลย
ฉันกินไปแค่สองอันปากของฉันสะอาดดูสิ อา
ฉันชอบรสชาติมัชเมลโล่ที่ติดอยู่ในปากฉัน
เดี๋ยวมดจะขึ้นตอนเธอนอนไหมนะ
อ้อ
<laughs>
บ๊อบ พวกเราไม่อยากแปรงฟันเลย ถ้าเธอไม่แปรงฟันและอาบน้ำ เชื้อโรคจะพูดว่า เสร็จฉันละ พวกเรามีบ้านใหม่แล้วที่เราอยู่ได้อย่างอิสระ
แต่บ๊อบ ฉันเหนื่อยมากเลยนะตอนนี้
โอ้ช่างน่าอาย ฉันหวังว่าแมรี่จะสอนพวกเราเต้นท่าใหม่ในคืนนี้
แต่ฉันไม่รู้จักท่าเต้นใหม่นะบ๊อบ
แต่ฉันมีเพลงใหม่ ฉันคิดว่าเธอจะคิดท่าเต้นสำหรับมันและสอนพวกเรา แต่ไม่เป็นไร เธอทุกคนง่วงนอนมาก
ไม่เลยบ๊อบ ฉันไม่ง่วงนอนเลย ฉันอยากเรียนเต้นท่าใหม่
ฉันก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยบ๊อบ
จริงเหรอ แน่ใจนะ
จริง
จริง
อ่า ได้ยินแบบนี้ก็ดี เดี๋ยวฉันจะกระซิบเพลงให้กับแมรี่ และดูว่าเธอจะคิดท่าได้ไหม
โอ้ อืม อืม <laughs> ฉันชอบเพลงของเธอนะบ๊อบ อู้ ฉันตื่นเต้นจัง ฉันคิดว่าฉันมีท่าพร้อมแล้ว พวกเธอพร้อมที่จะพบกับเพลงแปรงฟันหรือยัง
อะไรกัน
อะไรกัน ฉันจะแสดงให้ดูนะบ๊อบ ฉันจะนับถึงสาม สาม สอง หนึ่ง
ขยับไปทางซ้ายหนึ่งสองสามขยับไปทางขวาดำดำดำตามด้วยมือถือแปรงสีฟัน ยืนขึ้นแล้วเต้นด้วยกัน อันเล็กๆนั้นอยู่ข้างในฮ่าฮ่าฮ่าอันเล็กๆนั้นอยู่ข้างนอกฮีฮีฮีตามด้วยมือถือแปรงสีฟัน ยืนขึ้นแล้วเต้นด้วยกัน แล้วก็ทำท่าห่อลิ้นอาอาอาแปรงแปรงแปรงอย่ารอชาอาอาอาตามด้วยมือถือแปรงสีฟัน ยืนขึ้นแล้วเต้นด้วยกัน ฟันช่างขาวฟันสะอาดฟันขาวเรียงสวยเหมือนดังภาพวาดเพราะแปรงสีฟันมันช่วยทำความสะอาดขัดถูฟันลิ้นและเหงือกจนสะอาด
เย้ พวกเธออยากได้สิ่งนี้ไหม เย้ ถ้างั้น เอาแปรงสีฟันของพวกเธอออกมาเลย ทำตามฉันนะ พร้อมๆกัน ขยับไปทางซ้ายหนึ่งสองสามขยับไปทางขวาดำดำดำตามด้วยมือถือแปรงสีฟัน ยืนขึ้นและเต้นด้วยกัน อันเล็กๆนั้นอยู่ข้างในฮ่าฮ่าฮ่าอันเล็กๆนั้นอยู่ข้างนอกฮีฮีฮีตามด้วยมือถือแปรงสีฟัน ยืนขึ้นแล้วเต้นด้วยกัน แล้วก็ทำท่าห่อลิ้นอาอาอาแปรงแปรงแปรงอย่ารอช้าอาอาอาตามด้วยมือถือแปรงสีฟัน ยืนขึ้นแล้วเต้นด้วยกัน ฟันช่างขาวฟันสะอาดฟันขาวเรียงสวยเหมือนดังภาพวาดเพราะแปรงสีฟันมันช่วยทำความสะอาดขัดถูฟันลิ้นและเหงือกจนสะอาด น
เยี่ยม
เยี่ยม
เป็นไงวิธีแปรงฟันทำให้เชื้อโรคหายไปสนุกใช่ไหมดังนั้นเอาแปรงสีฟันของเธอออกมาและจำไว้ว่าเธอต้องทำการแปรงฟันทุกๆคืนและตอนเช้าเป็นวันที่มหัศจรรย์เต็มไปด้วยความสนุกหัวเราะและเรียนรู้แล้วพบกัน
เข้าที่ เตรียมตัว และไป
วู้ฮู้ฉันชนะ
สงสัยจะมีคนมา
สวัสดีแจ็คสบายดีไหม ฉันรู้สึกเบื่อน่ะพวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่
โอ้ สวัสดีบ๊อบ จิลกับฉันกำลังเล่นกันอยู่ เข้ามาสิ
บ๊อบ ฉันดีใจจังที่เธอมา ว้าว
โอ้ จิล เธอเป็นอะไรไหม
เธอตกลงมาอย่างจังเลย
โอ้ ฉันไม่เป็นไร ฉันแค่ลื่นล้มน่ะ แต่ฉันไม่เป็นไรแล้ว
ฉันดีใจนะที่เธอไม่เป็นไรจิลถือว่าเคราะห์ดีไม่อย่างนั้นเธออาจจะเจ็บหนักเลยดูรอบๆสิ บ้านนี้ช่างรกรุงรังด้วยสิ่งของของพวกเธอทุกๆที่เลย มันเป็นสิ่งที่ดีนะต้องเก็บให้เรียบร้อยหลังจากที่เล่นเสร็จ งั้นเรามาทำความสะอาดบ้านกันเลยไหม
ได้
เป็นความคิดที่เจ๋งมากเลยจิล แจ็คฉันเชื่อว่าจิลมีบางอย่างที่จะบอกพวกเรา
สวัสดี ฉันคือเด็กหญิงระเบียบ ฉันเก็บทุกอย่างเข้าที่ของมัน และห้องจะดูเรียบร้อย
ฮ่าฮ่า สวัสดี ฉันชื่อเด็กชายเรียบร้อย ฉันกำจัดความยุ่งเหยิงทั้งหมดให้หายไป
และฉันคือมือปราบฝุ่นฉันเห็นฝุ่นที่ไหนฉันจะปัดมันออกไป <laughs> ฮัชชู <laughs> และพวกเราคือยอดมนุษย์ทำความสะอาดไปทำงานของพวกเรากันเลย เสร็จหมดแล้ว ดีมากยอดมนุษย์ทำความสะอาด สวัสดีเด็กๆ พวกเราชอบที่จะเล่น แต่ต้องมั่นใจว่าจะเก็บทุกครั้งหลังเล่นเสร็จ พวกเธอเป็นยอดมนุษย์ และทำให้ความเรียบร้อยสนุกขึ้น ฉันหวังว่าเธอจะมีวันที่มหัศจรรย์เต็มไปด้วยความสุข หัวเราะและเรียนรู้แล้วพบกันใหม่ เฮ้ทุกคน ฉันดีใจที่ทุกคนยังอยู่ รถมาช้าใช่ไหม
ฮ่าไม่จอห์นนี่ เธอนั่นแหละ
เราพลาดรถเมล์เพราะเธอมาสาย และเราก็ไม่ต้องการไปสวนสนุกโดยไม่มีเธอ
โอ้ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันแค่อยากเล่นวิดีโอเกมใหม่ให้จบก่อน และฉันก็ลืมดูเวลา
อาทิตย์ที่แล้วเธอก็นอนไม่ตื่น และอาทิตย์ก่อนหน้านั้น เธอก็ทำการบ้านไม่เสร็จ ทำไมเธอมาสายตลอดเลยจอห์นนี่
เฮ้เด็กๆ วันนี้เราไม่ได้ไปสวนสนุกกันแล้วล่ะ แต่จอนนี่ พวกเราไปเล่นกันที่บ้านของเธอได้ไหม โอ้ ได้สิ พวกเราไปเล่นไล่จับลูกบอลอันใหม่กัน ไปกันเลยไหม ฉันมีงานที่ต้องทำก่อน แจ็คและจิลก็ต้องไปทำการบ้านให้เสร็จก่อน แมรี่ก็ต้องไปให้อาหารแกะ และพอลลี่ต้องไปทำความสะอาดห้องก่อนที่เธอจะไปเล่นได้ ใช่ไหมเด็กๆ อ่า อ่า <laughs>
อ๋อ อืม ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปพบเธอที่หลังนะจอนนี่
โอเค แต่มาเร็วๆนะ เพราะหลังจากพระอาทิตย์ตกเราจะเล่นไม่ได้ แล้วเจอกันทุกคน <laughs>
เธอคิดเหมือนที่พวกเราคิดใช่ไหมบ๊อบ
ในฐานะเพื่อน เราควรช่วยให้จอนนี่เข้าใจว่าเวลามีค่าแค่ไหน เออ พวกเขาอยู่ไหนกันนะ นี่ก็ใกล้จะมืดแล้ว เฮ้ทุกคน พวกเธอมาสาย เราเล่นอะไรไม่ได้แล้ว ขอโทษจอนนี่ พวกเราลืมดูเวลา แต่เธอก็รู้นี่ว่าฉันรออยู่ เธอควรรีบกันนะ
แล้วที่เธอล่ะ เธอก็รู้ว่ามีคนอื่นรออยู่
อือฮึ อืม
อืมอ่าฉันเข้าใจแล้ว มันแย่มากที่ต้องมานั่งรอ ในฐานะเพื่อนสนิทเราอยากช่วยให้เธอเข้าใจว่าเวลามีค่าสำหรับพวกเราทุกคน อืมถูกของเธอบ๊อบ ฉันไม่เห็นคุณค่าเวลาของพวกเธอ และทำให้ทุกคนต้องรอ เป็นความผิดฉันเอง ฉันขอโทษ ต่อจากนี้ฉันจะไปให้ตรงเวลา
อ้าว ขอบคุณจอนนี่ที่เข้าใจ
อย่าเสียเวลา จับตาให้ดี ดูที่นาฬิกา เป็นคนตรงต่อเวลา ใช่ใช่บ๊อบที่รัก เธอทำให้ฉันประจักษ์ ไม่ควรมาสาย เพราะเวลาไม่คอยใคร และตอนนี้พวกเราเข้าไปเล่นเกมกระดานข้างในกันดีไหม
เย้
เวลามีค่า เพราะการมาตรงเวลาทำให้เพื่อนๆมีความสุข และยังทำให้มีเวลาทำสิ่งต่างๆที่อยากทำ ดังนั้นเธอต้องคอยดูนาฬิกาและมาให้ตรงเวลา เยี่ยมมาก มีวันที่มหัศจรรย์ เต็มไปด้วยความสนุก หัวเราะ และการเรียนรู้ แล้วพบกัน